สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม อสมท ร่วมกับบริษัท Neverland Creation จำกัด และ เอ็ม พี Petroleum โดยคนไทยเพื่อคนไทยเสนอ
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้พี่แนนก็มีเรื่องของหนูดีมาเล่าให้น้องๆฟังเหมือนเคยค่ะ เป็นเรื่องของหนูดีกับดอกไม้หอมหอมค่ะ เอ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเรากลับมาชมพร้อมๆกันค่ะ
ตอนดอกไม้หอมหอม
หนูดี หนูดีทำอะไรอ่ะ
กำลังระบายสีนี่ไง
หนูดี มาทางนี้ก่อนเถอะ น้องมดจะพาไปดูอะไรอย่างหนึ่ง
อะไรล่ะไหนบอกมาสิ
อืม ไม่บอก ต้องไขดูก่อน นี่ไง เห็นไหม
โอ้โห ดอกไม้ออกดอกแล้วเหรอสวยจังเลย
อืม หอมด้วยล่ะ
อืม หอยจริงด้วยสิหอมหอมหนูดีเด็ดดอกไม้กลับบ้านดีกว่าเร็วน้องมด
อืม
มาช่วยกันเด็ดเถอะ
อย่าอย่าหนูดี อย่าอืม
ทำไม
เอาไว้ที่ต้นสวยกว่า เก็บไปเดี๋ยวก็เหี่ยว
ก็เอาไปใส่ใจกันที่บ้านไงล่ะน้องมด
อืม แต่ดอกไม้เป็นของโรงเรียนนะ ถ้าเด็ดไป ก็ต้องถูกคุณครูทำโทษแน่ๆเลย
จริงเหรออืมทำไมอ่ะ
หนูดีของเราเกิดอยากได้ดอกไม้ขึ้นมาซะแล้วนะคะ น้องๆคิดว่าถ้าน้องๆเป็นหนูดีน้องๆจะทำยังไงดีคะ ระหว่าง เด็ดดอกไม้แอบใส่กระเป๋ากลับบ้านซะเลย คุณครูไม่รู้หรอก หรือว่า ไม่เด็ดดอกไม้ ปล่อยให้มันสวยอยู่กับต้นดีกว่า และหนูดีค่อยเดินมาดูบ่อยๆดอกไม้ที่โรงเรียนเป็นสมบัติของส่วนรวม เป็นของทุกๆคนนะคะ ไม่ใช่ของของหนูดีคนเดียว เพราะฉะนั้นหนูดีก็ ไม่ควรจะเด็ดดอกไม้ ปล่อยให้มันสวยอยู่กับต้นดีกว่า และหนูดีค่อยเดินมาดูบ่อยๆ ถ้าหนูดีเด็ดดอกไม้ไปเนี่ย อีกไม่นานดอกไม้ก็จะเหี่ยวเฉาแล้วก็ไม่สวย สู้ปล่อยให้อยู่กับต้นนานๆ ให้ทุกคนในโรงเรียนได้ชื่นใจกับความสวยความหอมดีกว่า น้องๆตอบถูกกันทุกคนหรือเปล่าเอ่ย ถ้าถูกแล้วก็วันนี้เราจะไปเที่ยว ดินแดนดอกไม้แสนสวยกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปด้วยกันเลย สวัสดีค่ะ